สวัสดีครับ เรามาจากช่อง PEYONG Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์กับพ่อใหญ่เหลืองนะครับผม
ครับ
ครับ เชิญเลยครับ
ครับ สัมภาษณ์ว่าอะไรครับ ถามมาตอบ อาโอดี
เวลาเราจะเลียนี่เราเลียจากไหนไปถึงไหนครับผม
จากเท้าไปหา จากเท้าจดหัว จดหัวมาหาเท้า แม้ก็ไปเลียตรงกลาง
ตรงกลางตรงไหนครับผม
แล้วแต่จะเลีย
เราต้องคลึงไหมครับ หรือเราต้องออกซ้ายออกขวาไหมครับ
ตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวก็ เอ้า เรามันมีทางแยกอยู่ครับ เดี๋ยวกุ๊กกักกุ๊กกัก
น่า จ๊กจ๊กจ๊กเลย
แล้วก็เวลานั้นก็เป่า
เป่า
เป่าปี่นะ
เป่าปี่เลย
เป่าปี่ใส่เข้าไปแล้วไปนี่ค่อยๆ ค่อยๆ ปล่อยปี่ออกมา
ครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณเหลืองนะครับ ที่ให้ความร่วมมือนะครับผม
ครับ
กับ
คุณเหลือง
คุณเป้โคใหญ่นะครับผม
เดี๋ยวคุณ เดี๋ยว